กินข้าวอิ่มๆ หากะกินกันอิ่มๆ ผัดสิมาเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดซะเด้อ สบายดีอีแม่
สบายดีพี่น้อง
ล่าสุดบักหรั่งเสียพี่น้องเอ้ย
ลงมาหาผัว ผัวเพิ่นบ่เห็น
เฮาเมื่อยหากับอีแม่เลยเดี๋ยวนี้
โดย บัดนี้ก็เมียสิได้ไปติดต่อหาตามมันก่อน
เหลือจุดเดียวแม่
ใช่
นี่แหละนี่ เออ
คือไปเนาะ ไว้อยู่เนาะ มันก็หากว่าจมอยู่แล้วบ่
เออ แม่ แม่พูน เห็นอยู่เนาะ อ่ะ นกขึ้นไฮแทงน้ำก็บ่เห็น บักหรั่ง เมื่อกี้นะลูกให้มันเอาจอกไปเก็บแม่ นี่แม่ นี่ นี่
ใครจะเปิดประตู
ใช่ อ้าว มันบ่ได้ออนบ่แม่
เออ บ่ได้ออน
ไปส่องดูแม่ในอ่าง จะมันหมูบหลีเจ้าในอ่างมาจัก ถ้าหมูบหลีกูสิด่าคักๆ โลดเดี๋ยวนี้ มันจวดซะ มันสิตื่นซะเด้อ เอ้า
ใส่ว่ามันบ่
หาไปเบิดไปโพน โพน อยู่โพน บักหรั่ง บักตายหนาวมึงเอ้ย บักเวรตะไลมึง ซึ้งลึงแม่ เริ่มสิเป็นบ้า
จักไปจัก
มื้อนั่นกะ มันเป็นอะไรก็แม่ มื้อใดฮะ มื้อใดนะ ที่มันเป็นนะ ซึ้งลึงหั่นเด้ เออ มื้อเฮาสิไลฟ์สด
เออ มื้อสิไลฟ์สด
ไหวบ่ มันบอกบ่ไหว มันบอก มันไปไสมา มันไปสูบหมามาบ่เนาะ หรือไปไสเนาะ
จะมาแต่ไสเกาะ บ่ล่ะ จะมาแต่ไส คนละไปเลาะหาหอบทีบหอบแดน โอ้ย เฮ็ดจั่งซั้น
พูน ออกไปประจำที่บ่อนเก่าพูน ไปถ่ายพูน
เลาะหาหอบทีบหอบแดน
<coughs> เป็นหยังบ่ เฮาจั่งหามันบ่ เฮาสิเว้าให้ฟัง นั่น
เขาไปนั่งอยู่บ่อนเฮานั่งวานนี่ พูดไปเข้าประตูเจ๊เพื่อเข้ายังไกลมันจะสูงๆ กันน่ะ
อ้าว โอ้ บักหรั่งนี่ บางทีบางมื้อเฮาก็ปวดหัวนะ
แม่น บางมื้อ
ปวดหัวแนวใด ปวดหัวแบบว่ามันเซยอยู่ คือมันบ้านี่ มันแบบ แล้วมันก็ย่างไปเลย
บ่ มันก็ขึ้นคันไดเลย
บ่
มันก็ขึ้นคันไดลง <laughs>
มื้อนั้นน่ะป่วงแฮงเสียซะ อยู่ดีๆ ก็บอกเมียว่า หยังก็แม่
สิไปผูกคอตาย เจ้าสิบ่คิดฮอดข้อยบ่ เอ้า เจ้าสิบ่เว้าพวกหลายหลัง
บอกเมียว่า ข้อยสิไปผูกคอตาย เจ้าสิบ่คิดฮอดข้อยบ่ ว่าซั่น เฮาจั่งมาคิดอยู่มื้อวันศีล เออ มื้อวันศีล
มื้อวันศีล เออ
มื้อวันศีลหั้นแล้ว
แม่ก็จะนอนบ่หลับมื้อนั้น มานอนก็นอน
ลูกจะมาคิดอยู่แบบ เพราะว่าหยังพี่น้อง สาธุ อย่าได้พบ อย่าได้พ้อ อย่าให้มันเป็น อย่าให้มันเกิดขึ้น เฮาน่ะจะมาคิด เพราะว่าเฮาเคยเห็นมา
แม่น เคยเห็นมาหลายงานแล้วนะ
เวลามันกุ้มๆ มานะ หนึ่งคือคนที่ฮู้จัก สองคือพ่อบักดาว แบบกับคนปกติแหละนี่ ปกติคือบักหรั่ง มันยามสิเป็นมันก็เป็น
เรียกกันดีๆ ลงมาแต่น้องสอนนี่นะ มาแล้วพ่อ เอามาเจ้ารู้จักบ่ สิมาหยัง บ่จักแล้วพ่อ อาจจะมาผูกคอตาย
มาแล้วก็บ่ได้อยู่หลายมื้อบ่
บ่แล้วก็มื้อนั้นโลดได้ ค่ำมาแล้วก็บ่ได้ ตะเว็นพอได้ 4 โมงนี่แหละ เฮาเข้าบ้านใหญ่ไปหาหมู่ก็เด้อ
เฮาน่ะสิไลฟ์สดทางติ๊กต็อกพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบสิมานั่งไลฟ์อยู่หั้นว่ะ
มาหา
เบิ่งดู ที่จริงหาก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่น้อง มานั่ง ก็เลยคิดว่ามันอยู่ห้องน้ำอยู่เทิง อีแม่น่ะขึ้นไป คิดว่ามันไปลี้อยู่แทงน้ำ เพราะว่ามันเห็นมันไปนั่งอยู่ซึ่งลึงซิงลิงแถวนั้นนะ ซึ่งลึงก็คือมันนั่งนิ่งอะเด้พี่น้อง มันบ่ปากบ่ติง มันนั่งหน้านิ่งๆ เด้มันกินน้ำ มันคอแห้ง มันไปดูดม้ามาบ่ บ่ฮอด 3 นาทีดอก
เออ
ลูกก็เข้าไปหันหมูแล้วก็ออกมานี่นะ ลูกก็หามานี่นะ
เออ
ปลาเฮ้ย ไปดูดม้า มันสิไปเอาเวลาใดไปซื้อ มันบ่ได้ไปใส่ ยามมันอยากเป็น บัดมื้อมันบ้า มันก็บ้าเด้อพี่น้อง บักหรั่งมันยังบ่ได้ปกติเด้อ ป้าลุงเอ้ย ถ้าอีแม่ถามหา มันก็ยิ้มซื่อเนาะแม่ ว่าสิไลฟ์สดของขวัญ
ไปเจาะไปหาจ้า ผัวบ่เห็นก็สิดีใจ
เจ็บท้อง
เนาะเขา
เจ็บท้องห้องน้ำก็มี บ่ได้อึดบ่อนขี้
ไปส่องนำเฮือน เฮ็ดเฮือนหอนก็บ่เห็น ส่องนำเพิ่นก็บ่เห็น
นึกว่าลี้
ว่าสิมาจับเอารถ กลับมาละ
คานก็บอกกันอยู่
น้ำเนาะค่ะ
เป็นห่วงผัว
ห่วงแต่ว่า ก็บ่ห่วงปะถิ่มแต่เหิง ก็ขอเป็นห่วง เจ้า ปม ยังอยู่ไกลสิได้พุ้น
4 โมงครึ่ง มึงไปซะดาว
ตกใจ
ตกใจเลย
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ทางติ๊กต็อกพี่น้อง คนดูอยู่ประมาณ
ไปจับรถ
600 กว่าคน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังฮอตแสดงว่า
กะโพดกะโพว่าฟีดขนาด
ตกใจแบบบ่เห็น
ว่าแล้วคนเคยอยู่นำกันเนาะ เคยอยู่ใกล้ชิดกันอยู่ตลอด แต่สิหายมันก็
ยาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณมากๆ นะครับ
คุณยาย
700 กว่าคนดูพี่น้อง คือมาเบิ่งหลายกะดอกกะเดี้ยแท้ ติ๊กต็อกนะบ่ มายูทูบนะ คือเบิ่งบ่หลาย ดมมือบ่
ดมมือ
ดม ดมหลังมือละวะ เพิ่นสิดมฝ่ามือ หลังแม่นี่ ฮักกันนะจับมือมาดม แบบพระเอกกับนางเอกหั้นเด้ ไลฟ์สดจากประเทศลาวครับผม เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย หมวก
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ส่งหมวกมาหาคุณยายค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คำส่งหมวกมาหาคุณยายกับคำยายสุ่มเย็นทางนั้นก็ให้อยู่ดีมีแฮงค่ะ